สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเวพิสิทธิ์สุวรรณแพทย์นะครับ คุณอยู่กับอุปกรณ์ V8 Live Sound Card นะครับ หลายคนมีปัญหาเรื่องของการใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้แล้วพบว่าคุณภาพเวลาอัดเสียงเนี่ย เสียงค่อนข้างจะเบานะครับ เสียงที่ได้รับจากการอัดจะเบา ผมจะแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเรื่องราวเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีที่ผมจะใช้ไมค์ไดนามิกนะครับ ไมค์ไดนามิกที่ผมจะใช้ในการเป็นตัวอย่างทดสอบให้ดูเนี่ย เป็นไมค์ไดนามิกที่ราคาไม่ถูกที่ราคาถูกนะครับ หาได้ตามท้องตลาด อันนี้ไมค์ยี่ห้อ UGO YG 328K นะครับ ราคาที่ผมซื้ออยู่ที่ 180 บาทนะครับ ซื้อในตลาดที่หัวหินนะครับผม อุปกรณ์ต่อมาที่ผมใช้ในการมอนิเตอร์เสียงเนี่ยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้มอนิเตอร์เสียงเนี่ย ผมใช้เป็นสายโทรศัพท์ของ Samsung นะครับ เป็นหูฟังแบบ earbud ธรรมดานี่เองนะครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาคือสาย USB นะครับ ที่แถมมาเป็นไมโคร USB นะครับ ที่แถมมาให้กับเครื่อง V8 Live Sound Card อุปกรณ์ชิ้นต่อมาคือคอมพิวเตอร์ที่เป็นแล็ปท็อปสำหรับใช้ในการทดสอบ ขั้นตอนต่อมาคือนำไมโครโฟนไดนามิกนะครับ ที่ใช้ทดสอบเนี่ยมาต่อสายที่ให้มาเนี่ยครับให้เรียบร้อยทำการต่อไมค์ไดนามิกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเสียบไมค์ไดนามิกเข้ากับ V8 Live Sound Card นะครับ ก็จะมีส่วนที่เขียนว่า Dynamic Mic นะครับ Dynamic Mic นะครับ เป็นช่องนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการต่อสาย Micro USB เข้ากับช่อง Charging นะครับ สายสีขาวทางด้านซ้ายสุดนะครับ แล้วก็ทำการต่อสายนะครับ Earphone Speaker นะครับ หรือว่าสายหูฟังนะครับ ในช่องถัดมานะครับ ก็จะได้ดังรูปนี้นะครับ จะได้ดังวิดีโอคลิปที่ผมถ่าย ต่อสาย USB นะครับ เข้ากับแล็ปท็อปที่จะทำการทดสอบนะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า Sound Setting นะครับ หลังจากต่อสาย Micro USB นะครับ จะเกิดไฟแดงที่ปุ่ม Power นะครับ ให้กดแช่เป็นเวลาประมาณ 3 วินาที เครื่องจะทำงานนะครับ จากนั้นให้ปรับเสียงไป Volume V8 ไปในระดับที่ดังที่สุดนะครับ ส่วนระดับอื่นนะครับ ปรับมาที่อย่างเบสนะครับ หรือว่าเสียงแหลม เสียงเบส ปรับอยู่ที่ต่ำสุดนะครับ ส่วน Record ผมเปิดให้หนักที่สุดนะครับ ให้แรงที่สุด อยู่ในปุ่ม volume ที่หนักที่สุดนะครับ สำหรับการ record ส่วน Music นะครับ ถ้าเปิดอาจจะมีเสียงรบกวน ถ้ากรณีที่ว่าเปิดเสียงดัง ผมไม่ได้ใช้เสียงจากเพลงเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นผมขอปิดนะครับ เพราะว่าต้องการบันทึกแค่เสียงเท่านั้น ส่วนมอนิเตอร์ผมเปิดไว้ประมาณตรงกลางนะครับ พิมพ์ Sound Setting ในช่องการค้นหา คลิกเลือก Sound Setting นี้เป็นหน้า Sound Setting ให้เลือก Master Volume อยู่ในระดับเสียง 100% นะครับ แล้วให้เลือก ที่เป็นตัวที่ติดมากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าจะให้เสียงที่ สมบูรณ์แบบกว่าตัว V8 นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกคำว่าคลิกคำว่า Sound Control Panel ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ speaker นะครับ ที่ทำการตั้งค่าปรากฏนะครับว่าเป็นของ Sound Card บนเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ใช่เป็นของ V8 ถัดมานะครับคำว่าเมนู Record นะครับ ให้เลือกที่เป็น Stereo Mix นะครับ โดยที่เรา คลิกขวา แล้วก็เลือกคำว่า Set as Default Device นะครับ Set Record อยู่ที่ Stereo Mix นะครับ ที่ Realtek High Definition ซึ่งเป็น Sound Card ของ V ซึ่งเป็น Sound Card ของเครื่องคอมพิวเตอร์ เรามาทำการทดสอบเสียงกันนะครับ โดยใช้ไมค์ไดนามิก ฮัลโหล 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 สังเกตว่า มันจะมีการวิ่งขึ้นนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล จะมีการวิ่งขึ้นของเสียงไมค์ฮัลโหล ฮัลโหล ซึ่งสังเกตว่าที่ Stereo Mix นะครับ จะมีการ เป็นช่องที่บันทึกเสียงเนี่ย จะมีเสียงวิ่งของการบันทึกนะครับ เป็นสีเขียวๆนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล จะทดสอบการอัดเสียงบรรยายโดยใช้โปรแกรม PowerPoint นะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 ทำการทดสอบเสียงโดย record เสียงนะครับ โดยใช้โปรแกรม PowerPoint เสียงที่ได้จากการบันทึกนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล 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 ครับ เสียงที่อัดได้ก็ถือว่าสามารถที่จะฟังได้ชัดเจนนะครับ ถ้ายิ่งใส่หูฟังก็ ค่อนข้างเคลียร์เลยนะครับ ก็ถือว่าเจ้า V8 นะครับสำหรับใครหลายคนที่ถ้าเราได้ setting ที่อยู่ใน Control Panel เนี่ยเป็นของตัว V8 จะเจอปัญหาเรื่องของเสียงเบา ก็ให้ลองตั้งค่าไปเป็น sound card ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ก็จะเปรียบได้ว่าตัว V8 ก็คล้ายๆกับ USB ไมโครโฟนเครื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้อยู่นะครับ ในที่นี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ อันนี้ก็ ไม่เป็นเพียงไมค์ที่ราคาถูกนะครับ แต่ว่าเสียงก็ถือว่ามีความชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ